พวก เรา สามเณร อุบาสก สามเณรภิกขุ อุบาสกอุบาสิกา ที่มาบวชในพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเหมือนต้นไม้ ใหญ่ แล้วก็ร่มเย็น มีทั้ง กิ่งทั้งดอกไม้ มีทั้งสะเก็ด และมีทั้งเปลือก มีทั้งกะพี มีทั้งแก่น เรามาอยู่ในร่มไม้ อันเดียวกันต้นเดียวกัน แล้วก็ เวลากลับไป เราจะได้อันใดพ่อง อัน ที่เรามาอยู่ในภายใต้ร่ม พุทธศาสนานี้ เรามาอยู่ใน พระพุทธศาสนาเราได้อย่างพ่อง เราได้อะไรบ้าง เราจงพิจารณา ว่าต้นไม้เนี่ย มันมีกิ่งและ ใบ และมีสะเก็ด มีเปลือก และมีกระพี และมีแก่น เราได้แล้ว ผู้ที่มาบวชในพุทธศาสนา ได้ใบและกิ่ง ได้กิ่งและใบนั้น ได้แก่ ได้ ลาภยศสรรเสริญสุข ได้ ยกย่องฐานะ เป็น นั่นเป็นนี่ ลาภยศสรรเสริญ ได้ละ ได้ความสรรเสริญยันยอได้ ลาภได้ยศและ ลาภลาภสักการะ อันนี้พระพุทธเจ้าจึงว่าเพียงแต่ได้ กิ่งกับใบเท่านั้นเอง ต่อไป มีศีล คนใดมีศีล ศีลห้าศีลแปด ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เฮิบ ปาฏิโมกขสังวร มีความเคร่งครัดในศีล ได้ปฏิบัติอย่างดี พระพุทธเจ้าบอกท่านตรัสว่า เพียงแต่ได้สะเก็ด แล้วบุคคลผู้ใดได้ สมาธิ ได้สมาธิได้ฌานได้สมาธิอภิญญา บินบนหนอากาศแสดง ได้อภิญญา ได้ อิทธิฤทธิ์ มากมาย อันนี้พระพุทธองค์ว่าได้กระเปลือก ได้กระเปลือก เปลือกนี้ก็มันได้แก่ได้แก่ ตัวสมาธิ ได้สมาธินั้นได้กับเปลือก แล้วก็พิ ตัวปัญญา วิปัสสนาปัญญาที่เราได้ปฏิบัตินี้ สติปัฏฐานทั้งสี่ วิปัสสนาในแนวสติปัฏฐานทั้งสี่ กำลังปฏิบัติ <coughs> อยู่เนี่ย กำลังปฏิบัติอยู่ ในวิปัสสนา ในแนวสติปัฏฐานทั้งสี่ทุกวันได้กำหนดทุกวัน นี่เราได้กับพิ แต่เมื่อเข้าถึงญาณ ถึงมรรคญาณ ผลญาณเมื่อใด เมื่ออธิษฐานเมื่อใด เมื่อนั้นเข้าถึงแก่น แก่นแห่งพระพุทธศาสนาอยู่ที่ตรงนี้ อริยมรรคอริยผล ผู้ปฏิบัติแล้วได้ถึง สังขารุเปกขาญาณอนุโลมญาณ โคตรภูญาณมรรคญาณ ผลญาณ นี่ โยผู้นั้น ผู้นับถือพุทธศาสนาได้เข้าถึงแก่น ได้ โลภะโทสะโมหะ สงบสงบไปน้อยลง สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสน้อยลง โลภะโทสะโมหะน้อยลง เป็นผู้เป็นผู้บ่ถือตัว สักกายทิฏฐิ ให้เห็นว่าเป็นรูปนาม ไม่เข้าไปยึดไปถือ ในรูปนามนี้ว่าเป็นตัวเป็นตน ตัวสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉา ไม่ถือตัว ไม่สงสัย ศีลปรมาส รู้จักทาง ว่าอันนี้เป็นทางแห่งความพ้นทุกข์ นี้ไม่ใช่ทาง นั้นศีลปปรมาส ไม่เข้าไปยึดไปถือสิ่งที่ ผิดผิด ว่าเป็นทางพ้นทุกข์ อย่างว่านอนบนหนามว่าจะให้ พ้นทุกข์ ดังไฟไว้ข้างล่าง เอา ตัวย่างข้างบน เพื่อจะให้กิเลสแห้งเหี่ยวแห้ง นี่การปฏิบัติอย่างนี้เป็นการที่ผิดเรียกว่าศีล เป็นหนทางที่ทางอินเดียเป็นจำนวนมากเลย ยืนข้างเดียว เป็นปีเป็นเดือนไป นอนบนหนาม ย่างตัว อยู่ตากแดด อันนี้เป็น ศิลปปรมาส เนี่ยการถือที่ทางผิด แล้วเข้าใจว่าเป็นทางเพื่อความพ้นทุกข์นั่นเป็นศิลปปรมาส เข้าใจศิลปปรมาสให้ดี ว่าการยึดถือ สิ่งที่ ว่าเป็นคนความพ้นคนคนความพ้นทุกข์ ยึดถือทางที่ผิด ว่าเป็นทางแห่งความพ้นทุกข์ แต่ว่า เราเพียงแต่ การที่ฮื้อน้ำมนต์การที่ สืบชะตากันที่ บูชา อันนี้ ขอให้เข้าใจว่าเป็นหน เป็นเป็นยาทา ปลอบอกปลอบใจเขาท่านนั้นเอง แต่การพ้นอบใจนี้ก็เป็นธรรม เป็นธรรมโอสถอันหนึ่ง แต่เขาให้ให้บรรเทา เป็นยาทาให้มันบรรเทาเท่านั้น แต่เอามันจะ เหือหายไป นั้น บ่เป็นไปได้ เพียงแต่บรรเทาเท่านั้นให้หาย บรรเทาไป แต่จะให้หายกิเลสนั้นไม่ได้ เพียงแต่ โลก ภายนอกเท่านั้น ได้สบายไป จุจบ เป็นการชั่วครั้งชั่วคราว แต่กิเลสทั้งหลายอยู่ในใจของเขา เต็มเต็ง ถ้าหากว่าจะพ้นไปแห่งใจ ก็ปฏิบัติ สติปัฏฐานสี่ วิปัสสนาแนวสติปัฏฐานสี่ ตัวสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสก็จะน้อยลง แล้วก็จะถึงที่สุดแห่งทุกข์ เพราะฉะนั้นจะจะได้เมื่อได้ความพ้นแห่งใจเมื่อใด เมื่อพ้นจากสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ยังโลภะ โทสะให้หมดไป อันนี้ก็ได้เรียกว่า เป็นที่พ้นไปแห่งใจ อันนี้บุคคลผู้นั้น ได้มาอยู่ในศาสนานี้ได้แก่นแห่งพระพุทธศาสนา จง จงเข้าใจ ต้องตั้งอยู่ในมุมมอง มุมมองของเรา คืออะไรต้องต้อง ตั้งความมุมมุมมุมมองพิจารณา ด้วยตัวเองที่เรามาบวชในพุทธศาสนา ว่าเราได้อะไรบ้าง เราได้กิ่งและใบ เราได้กะพี เราได้สะเก็ดเราได้ เปลือกเราได้กะพี เลิกแก่น ต้องรู้จักว่าแก่นความพ้นไปแห่งใจ มีใจเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มีใจเป็นธรรมมีใจเป็น มีใจเป็นเอ่อมีความ ทำแต่สุจริต สุสมาหิโตยะ สุสมาหิโต มีจิตใจมีความแช่มชื่นมีความบริสุทธิ์สม่ำเสมอ นี่เป็น เป็นแก่นแห่งพระธรรม เราพยายามว่าอะไรเป็นแก่นแห่งพระธรรม เราต้องพยายามมาบท เรามาบทนั้นพยายามจะได้ จะไปมาเอาแต่เปลือก จะไปเอาแต่กิ่งก้านใบ เพียงนั้นละเพื่อนเฮอลาภยศสรรเสริญเรานี่ เพียงแต่เฮอใบเลย เป็นกิ่งกั้น เท่านั้นเอง เป็นสะเก็ด เราเราตั้งอยู่ในศีลเป็น สะเก็ด เปลือกนั้น สมาธิ กับพี่นะปัญญา ความพ้นไปแห่งใจเป็นแก่น เราต้องรู้จักตั้งอยู่ในมุมมอง พิจารณาตัวเอง บ่มีภัยที่จะมาต้องเราต้องเตือนกันอย่างนี้ และจะได้ถึงไปพอจะได้ พอจะได้ใบและกิ่ง กิ่งและใบ หรือว่าพอ จะได้สะเก็ดเท่าไร ได้เปลือกเท่าไรได้แก่นได้ ได้กระพี้เท่าไร ได้แก่นเท่าไร เราก็ แล้วแต่ผู้จะมา ไปเอาต้นไม้นั้น ว่าจะได้เอาเอาเอาอะไร แต่ว่าเราต้องตั้งอยู่ในมุมมองแล้วก็พิจารณา ด้วยตนเอง ว่าเราเข้ามาบุตร ในพุทธศาสนานี่เราได้อะไรบ้าง เราต้องเตือนกันต้องบอกกันอย่างนี้ ต้องมี ป้ายบอก ถ้าเราจะเดินเดินทางไป ถ้าบ่มีทิศทางมาหลงบอกหูจากทิศทางไม่ได้บอกกันแล้วหลงเลย ในสังสารวัฏนี้ก็ช้านาน ช้านาน